สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้อีกแล้วนะคะ พี่อ้อวันนี้นะ เรามีรถมาให้ลูกค้าชมนะคะ เป็นรถครอบครัวนะคะ 7 ที่นั่งนะคะ เป็นเจ้า MITSUBISHI PAJERO SPORT นะคะ เครื่อง 2.5 GT ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลย ปี 2013 เกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรานะคะไม่รีรอให้พี่อ้อพาลูกค้าไปชมด้านหน้าตัวรถกันก่อนเลยดีกว่า ไปกันเลยค่ะ
ค่ะในส่วนของด้านหน้ารถคันนี้นะคะ ลูกค้าเริ่มต้นกันที่หลอดไฟหน้านะคะ เป็นหลอดไฟหน้าโปรเจคเตอร์เดิมโรงงานค่ะคันนี้นะคะมีที่ฉีดล้างหลอดไฟหน้าให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ด้านล่างนะคะมีไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ฝากระโปรงหน้านะคะ กระจังหน้ากันชนหน้านะคะ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนค่ะ สังเกตคันนี้นะคะ ฝากระจังหน้านะคะ เป็นสีโครเมียม ตัดกับสีขาวนวลๆนะคะ ถือว่าสวยค่ะลูกค้า ในส่วนของห้องเครื่องรถนะคะ สวยแค่ไหนนะคะ ใหม่แค่ไหน ให้น้องจันพาชมกันดีกว่าค่ะ ไปค่ะ
เดี๋ยวเราพาลูกค้ามาชมห้องเครื่องคันนี้กันต่อเลยนะคะ เครื่องยนต์คันนี้นะคะ เครื่อง 2.5 Sport GT นะคะ คันนี้เครื่องยนต์เดิมโรงงานเครื่องแห้งๆ สวยๆ เลยนะคะ ไม่มีน้ำมันหยดแน่นอน อันนี้เรารับประกันนะคะ คานหน้านะคะ เดิมโรงงานนะคะ เม็ดอาร์คนะคะ นี่รูกลมคมๆเลยนะคะพี่อ้อ
ใช่ สัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ มันก็เป็นการรับประกันการันตีได้ว่ารถคันนี้ไม่มีชนหนักแน่นอน
ใช่ไม่มีชนหน้ามาแน่นอน เพราะว่า
ใช่ค่ะ
รูเดิมยังอยู่นะคะ เม็ดอาร์คหัวน็อตทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะลูกค้าไม่มีการขยับเขยื้อนเลย
ค่ะ
อันนี้เรารับประกันนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงเขานะคะ ก็เป็นฝากระโปรงเดิมโรงงานแผ่นกันความร้อนนี่ยังใหม่ ๆ อยู่เลยนะพี่อ้อ
อืม
ลูกค้าดูได้เลยนะคะ
อือฮึ
รับประกันเรารับประกันอยู่แล้วไม่มีตัดต่อโครงสร้าง
น้ำท่วม
จมน้ำน้ำท่วมเราไม่ได้เอามาขายอยู่แล้วนะคะ
ใช่
ลูกค้าขายเอาเข้ามาขายคันนึงมันทำให้เราเสียลูกค้าไม่รู้กี่คนนะคะ ตอนนี้มันเป็นโลกออนไลน์มันถึงกันหมดนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเอาความจริงใจมาคุยกันดีกว่านะคะ ในส่วนของด้านข้างตัวรถให้พี่อ้อพาลูกค้าไปชม
ในส่วนของด้านข้างรถนะคะ ลูกค้าเริ่มต้นกันที่ล้อเลยค่ะล้อคันนี้นะคะ เป็นล้ออลลอยโรงงานนะคะ ขอบ 17 ค่ะลูกค้ายางนะคะ มายางใหม่ๆเลย ยาง Hankook All Terrain 2 ขนยังอยู่เลยขนเพียบเลยน้องจัน
โอ้โหขนอะไรพี่อ้อ
ขนยางค่ะลูกค้า
นึกว่าขนอย่างอื่นนะคะ นี่ขนยางหนาๆ
<laughs> ใช่ค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ไฟเลี้ยวติดมากับกระจกมองข้างแล้วนะคะ แล้วก็แก้มข้างซ้ายรถนะคะ ลูกค้าก็มีเขาเรียกว่าของตกแต่งรถเนาะก็ถือว่าเพิ่มความเท่ให้กับรถคันนี้ สไตล์ Mitsubishi Sport เนาะลูกค้าคันนี้นะคะมีบันไดข้างขึ้นให้เรียบร้อยแล้ว มีแหลกหลังคานะคะ ไว้ยึดของกระเป๋าสัมภาระรถจักรยานใช่ไหมน้องจันจ้าใช่
จักรยาน ใช่ค่ะ
ในส่วนของสีด้านข้างนะคะ โดยรวมแล้วนะคะ ถือว่าใหม่มากไม่มีรอยขีดข่วนทางร้านเรานะคะ คัดสรรรถให้กับลูกค้าแล้วเรียบร้อย
ใช่เลยค่ะ
เดี๋ยวให้น้องจันนะคะ พาไปชมในส่วนของด้านท้ายรถกันดีกว่าค่ะ ว่าเป็นไงไปค่ะ
ไปกันเลยค่ะ มาเลยพี่อ้อเราพาลูกค้ามาชม
ไป
อ่ะมา ด้านท้ายตัวรถนะคะ ลูกค้าก็จะเห็นเลยว่าเป็นสปอยเลอร์หลังนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 แล้วก็มีก้านปัดน้ำฝนด้านหลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะกาบฝาท้ายนะคะ เป็นสีโครเมียมนะคะ ตัดกับสีขาวของตัวรถได้อย่างเท่เลยทีเดียวนะคะ ไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายเดิมโรงงานนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะจะมีกล้องมองหลังมาให้แล้วเรียบร้อย แล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ 4 จุดเลย ลูกค้าสามารถเลือกใช้ได้เลยนะพี่อ้ออยากใช้กล้องก็ดูกล้องอยากใช้เซ็นเซอร์ก็ดูเซ็นเซอร์
อ่า
บางคนก็ถนัดทั้ง
ใช่
2 อย่างเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะไม่รอช้าไปชม ห้องเก็บสัมภาระด้านหลัง
เปิดเลยน้องจัน มาเดี๋ยวพี่เปิดให้ ปึ๊บนี่ต้องใช้แบบ
<laughs> เปิดได้แล้วนะคะนี่
อ่า
อ่ะห้องเก็บสัมภาระด้านหลัง อันนี้เบาะพับได้นะคะ
จ้ะ
พับได้ทั้งสองตอนเลยนะ พี่อ้อลองพับให้ลูกค้าดูหน่อยไหม
มาเดี๋ยวเรามาสาธิตพับเบาะให้ดูกัน
ดึง
นี่
นี่นะคะ
ก็ถือว่ากว้างขวางสะดวกสบายเก็บสัมภาระเพิ่มเติมได้อย่างเยอะเลย
ก็ ใช่ ใช่ค่ะพี่อ้ออันนี้นะ คันนี้เขามี ปลั๊กนะคะ ลูกค้าปลั๊กพ่วงนะคะ 12 โวลต์นะคะ
ใช่ค่ะ
ปลั๊กพ่วงไฟบ้านก็ได้นะคะ พ่วงหลอดไฟพวกแคมปิ้งสายแคมปิ้งเนี่ยนะคะ ซื้อปลั๊กต่อปลั๊กพ่วงได้เนี่ยสะดวกสบายมากๆตรงนี้
ในฝั่งนั้นมีปลั๊กพ่วงในฝั่งนี้นะคะก็เป็นกล่องเก็บสัมภาระนะคะเป็นเครื่องมือนะคะก็ถือว่าสะดวกสบายแล้วคันนี้ก็มาแล้วครบแล้วไม่มีหายไปไหนเนาะ
อ่ะ ใช่จ้ะแล้วนี่ช่องนี้เก็บอะไรได้บ้างเนี่ยพี่อ้อ
ช่องนี้นะคะเราก็สามารถเก็บอุปกรณ์กุญแจเครื่องมือเล็กๆน้อยๆหรือว่าของที่เป็นเล็กๆน้อยๆที่เราไม่อยากให้หกด้านหลังเราก็ใส่ตรงนี้ได้ก็ถือว่า
อ้าวหลุดไม่เป็นไรนะคะ ใช่ค่ะ
อำนวยความสะดวกสำหรับรถครอบครัวรถสปอร์ตได้เลยแคมปิ้งต่างๆสบาย
สบายเลยนะคะแอร์คันนี้นะคะก็ให้เป็นแอร์3ตอนเลยนะ
ได้
แยกซ้ายขวานะคะ มีทั้งตอนที่2ตอนที่3นะคะ ปรับความเย็นได้ตามต้องการเลยนะคะ ลูกค้าโดยรวมด้านหลังก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปชมห้องโดยสารด้านในกันต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ ในส่วนของห้องโดยสารด้านในนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ออปชั่นเยอะมากนะคะ ลูกค้าเริ่มกันที่คอนโซลหน้าก่อนเลยดีกว่านะคะ เป็นสีดำตัดกับสีเทาภายในตัวรถนะคะ ได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวนะคะ คันนี้นะคะมี Airbag ABS มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของเครื่องเล่นของเขาก็จะได้เป็นจอ DVD นะคะ ลูกค้า แอร์เป็นแบบปรับ manual นะคะ เกียร์ก็จะได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะคันนี้ แล้วก็เขาจะมีเกียร์ Paddle Shift มาให้ด้วยนี่ เพิ่มการขับขี่สะดวกสบายแล้วก็ขับขี่ที่แบบว่าดีเยี่ยมขึ้นไปอีกนะคะ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ลูกค้า ด้านกระจกด้านข้างก็จะเป็น central lock นะคะ กระจกพับปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของเบาะก็จะได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เช็ดล้างทำความสะอาดง่ายนะคะคันนี้ซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนพี่อ้อม เราเป็นรถครอบครัว เราต้องมีลูกเล็กอยู่แล้ว
ใช่
ทำขนมหกกินขนมหกบนรถ กินนมหกก็เช็ดได้นะคะ เช็ดได้เลยนะคันนี้ ในส่วนของเลขไมล์คันนี้นะคะ มาอยู่ที่ 220,000 กิโลนิดๆนะคะ รถปี 2013 นะคะ เป็นรถครอบครัวด้วยนะคะ เลขไมล์นะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ลูกค้า ในส่วนของด้านหลังนั้นเป็นยังไง เดี๋ยวให้พี่อ้อพาไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ในส่วนของตอนที่ 2 ด้านหลังคนขับนะคะ ลูกค้าก็ถือว่ากว้างขวางสะดวกสบายค่ะ คนตัวใหญ่ตัวอ้วนแค่ไหนนะคะ ก็ถือว่านั่งสะดวกสบายแน่นอน ตรงนี้นะคะสะดวกสบายมีที่พักแขน มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายค่ะสำหรับลูกค้าที่ไม่ใช้ในส่วนนี้นะคะ ก็พับเก็บได้นะคะ ลูกค้าก็ถือว่าเพิ่มพื้นที่ในการนั่งค่ะลูกค้าคันนี้แอร์มี 3 ตอนนะคะแอร์ตอนหน้าตอนกลางและตอนที่ 3 ค่ะลูกค้า ถือว่าแบ่งแยกกันอย่างชัดเจน แล้วก็เย็นสบายทั่วคันแน่นอน คันนี้พิเศษเลยก็จะมีจอกลางให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เหมาะสำหรับรถครอบครัวนะคะ ลูกค้าไปเที่ยวไปที่ไหนก็แล้วแต่สามารถใช้จอนี้สบายๆเลย เดี๋ยวเราไปชมโปรโมชั่นนะคะ ราคาคันนี้ด้านหน้ารถกันดีกว่าค่ะ ไปค่ะ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะลูกค้า Mitsubishi Pajero Sport นะคะ ปี 2013 นะคะ เกียร์ออโต้เครื่อง 2.5 GT ตัวท็อปนะคะ ทางร้านเรานะคะขายเพียง
569,000 บาทเท่านั้นเองนะคะพี่อ้อลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย ฟรีน้ำมันให้อีกเต็มถังนะคะ ช่วงนี้น้ำมันแพงนะ เราแถมให้เลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องควักเงินตัวเองมาเติมน้ำมันนะคะสำหรับโปรโมชั่นนะคะ ของเรามีรับประกันเครื่องและเกียร์ 6 เดือน 10,000 กิโลนะคะ ฟรี W Smart ช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง นานถึง 1 ปีเลยทีเดียวลูกค้าเครดิตดี ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 นะคะ ไม่ว่าคุณจะประกอบอาชีพอะไรนะคะ ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดอาชีพเราได้เลย ยินดีให้คำแนะนำนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าออกไม่ได้ไม่กล้าทักไม่กล้าถาม ทักมาได้เรามีเพจร้านเรามีไลน์แอดนะคะ
ใช่
ลูกค้าทักมาได้เลย ร้านเราอยู่ไหนคะพี่อ้อ
ค่ะ ร้านเรานะคะอยู่กรุงเทพนะคะ ช่วงหนองจอกคูขวาค่ะลูกค้า
ติดกับถนนใหญ่เลยนะคะถ้าลูกค้ามาจากทางเส้นหนองจอกนะคะ
ใช่ค่ะ
อยู่เลยวัดซับมานิดเดียวนะคะสำหรับวันนี้นะคะ จันกับพี่อ้อก็ต้องขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าจะมีรถคันไหนเข้ามานำเสนอฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ วันนี้ต้องไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ